สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าวันนี้พี่ไพ่เขาจะเล่าอะไรให้เราได้ฟังนะคะ จะเป็นเรื่องราวที่ สุขสมหวังหรือว่าจะผิดหวังนะ จะเป็นเรื่องราวแบบไหนนะคะ ถ้าหากว่าเป็นพลังงานดีๆ รับกลับไปนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นพลังงานที่ไม่ดีเนี่ย ก็ให้ทิ้งไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดไปใส่ใจนะคะ แต่ถ้าหากว่าคิดว่าสิ่งที่ไพ่เขาออกมาเตือน สิ่งอะไรที่ไม่ดีที่เขาออกมาเตือนเนี่ย แล้วคุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ บีก็จะ บีก็จะยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็ มันเป็นเรื่องราวที่ไพ่เขาเล่าให้ฟังนะ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าหากว่าเป็นพลังงานของใครจริงๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้นะคะ ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นฟังกันแบบน่ารักน่ารักไม่อินไม่ฟินไม่ซีเรียสนะคะทุกคน ถ้ามันไม่ตรงก็คือว่ามันไม่ใช่พลังงานของคุณนะ ไม่ต้องโกรธกันไม่ต้องน้อยใจกันนะคะ ก็ให้รับแต่พลังงานบวกๆกลับไปนะ เพราะว่าถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องราวของคุณน่ะ แต่เป็นพลังงานดีๆ ก็ให้รับกลับไปนะคะ เพราะว่าบีก็เห็นหน้าไพ่พร้อมๆกันกับพวกคุณนะ บีก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเรื่องราวในวันนี้ที่พี่ไพ่เขาจะเล่าให้กันให้เราฟังเนี่ย มันจะดีหรือมันจะไม่ดีนะ แล้วการตั้งชื่อคลิปของบีอ่ะ มันก็จะเป็น ความเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหน้าไพ่ของในแต่ละวันนะ มาดูซิว่าวันนี้ เราจะได้ฟังเรื่องราวแบบไหนนะคะ ดูซิว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนนะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บีก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่นะคะ ที่มาเจอกันในคลิปนี้เป็นคลิปแรก ถ้าถูกใจกันก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่บีจะอัพต่อไปในอนาคตนะ โอเค เริ่มเลยนะคะ สองไม้ อืม คาม่ากลับหัวค่ะ ไพ่จัสมินกลับหัวนะ สองดาบกลับหัว อุ๊ย สี่ไม้ก็กลับหัวค่ะ ทำไมรู้สึกเหมือนมันเป็นการตัดสินใจอะไรลงไปที่ฝืนใจตัวเองกันเลยคะ เก้าเหรียญนะ แปดเหรียญ เอ๊ะ แปดถ้วยกลับหัวนะคะ มีการหันหลังให้กันไปแล้วนะในความสัมพันธ์นี้น่ะ เจ็ดไม้ อาจจะมีการบล็อกกันไปเราด้วยนะ อืม เด็กถือดาบ มีคนหนีปัญหาค่ะ มีคนไม่แก้ปัญหานะ เนี่ย ราชาถือถ้วยค่ะ อืม ทำไมถึงหนีปัญหา ทำไมถึงไม่แก้ปัญหากันคะ ทำไมเลือกที่จะปล่อยมือกันทั้งที่ยังไม่เคลียร์ใจกันคะ หกถ้วย กลับหัวด้วยนะ อุ้ยไพ่กลับหัวเยอะมากเลยทุกคน เด็กถือไม้ เอ่อ หกดาบนะ อืม บีมองเห็นคนที่ตัดสินใจอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้ว เราตัดสินใจอะไรไปโดยที่ฝืนใจของตัวเองอะค่ะ หรือในตอนนี้อาจจะมีการหยุดนิ่งอยู่เพราะยังไม่ตัดสินใจก็ได้นะ แต่ว่าเหมือนแบบมันมีการหันหลังให้กันไปแล้วนะ ในบางกรณีน่ะอาจจะหันหลังให้กันไปแล้ว เก้าถ้วยกลับหัวนะ ว้าว ราชาถือถ้วย เอ๊ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ ราชินีถือถ้วย คู่กับราชาถือถ้วยนะ ขึ้นมาคู่กันเลยนะคะ อืม มันมีการทำอะไรลับหลังกันน่ะ เจ็ดดาบกลับหัวนะคะ แต่เจ็ดดาบกลับหัวเนี่ย ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยนะ อีกห้าใบค่ะ ดูซิจะมีอะไรดีๆไหม แต่บีมองว่าก็ยังอยากที่จะไปต่ออยู่นะ Justice อืม Six of Wands ห้าถ้วย The Wheel กลับหัวนะคะ และใบสุดท้าย หนึ่งเหรียญค่ะ เป็นสัญญาณที่ดีนะ ดูไพ่นางฟ้าสิ ได้อะไรบ้างนะคะ Within the next few months ค่ะ It's up to you ค่ะ No ค่ะ อีกใบละกันเนาะ Remind positive ค่ะ Romance Angel Giving and Learning นะคะ This could be the one ค่ะ Trust ค่ะ และใบสุดท้ายนะ Past life relationship ค่ะ อืม บีก็มองว่าคุณน่ะมีความเป็น past life กันนี่แหละ แล้วไพ่ก็ออกมายืนยันให้บีว่า คุณเป็นคู่กันจริงๆนะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้น่ะ มันมีการทำอะไรไม่ดีต่อกันจริงๆนี่แหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวบีจัดไพ่นิดนึงแล้วก็ปรับหน้ากล้องให้พวกคุณได้เห็นไพ่กันครบๆนะคะ ขออนุญาตนะ โอเค เอาละเนาะ วันนี้บีจัดไฟวางใหม่นะ ก็รู้สึกว่ามันสะท้อนมากเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ มันจะได้เห็นชัดกว่าเดิมนะคะ มา เริ่มกันเลยนะ ในความสัมพันธ์นี้นะ บีมองเห็นคนสองคนนะคะ ที่มี มีความเป็นคู่กันนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ราชาถือถ้วยกับราชินีถือถ้วยนะคะ อ่า พูดถึงคนนี้ก่อนละกันนะ ราชาถือถ้วยคนนี้ค่ะ เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะ เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ เป็นคนที่ใช้อารมณ์อะในการตัดสินใจอะค่ะ แล้วเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายด้วยนะ มีอะไรเข้ามากระทบใจเขานิดนึงเขาก็จะอารมณ์เสีย แล้วมันจะทำให้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันไม่โอเคนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนหนีปัญหา ไพ่ที่ขึ้นมาบอกบอกว่าหนีปัญหาขึ้นมาสองใบนะคะ เราก็อยู่คู่กันด้วยนะ เป็นคนที่หนีปัญหา เป็นคนที่ไม่แก้ปัญหาอะไรเลยนะคะ เมื่อมีปัญหาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ ก็เลือกที่จะหันหลังให้กันนะคะ เลือกที่จะหันหลังให้กับอีกคนนึงอ่ะ อืม เขาเลือกที่จะไม่คุย เขาเลือกที่จะไม่เคลียร์ เขาเลือกที่จะนิ่ง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความใจร้อน เป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ก็ตามนะ แต่พอเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วน่ะ เขาเลือกที่จะหันหลังค่ะ เขาเลือกที่จะไม่เคลียร์ แต่อีกคนนึงน่ะ คือราชินีถือถ้วยไงคะ เธอก็เป็นคนที่ใจดีใจเย็นพร้อมที่จะให้อภัยคนอีกคนนึงอยู่เสมอเสมอ เป็นคนที่แบบเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของคนอีกคนนึงในความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างดีเลยนะ เป็นคนที่แบบว่าถ้าคนที่ทำผิดในความสัมพันธ์นี้ เอ่ยปากแค่ขอโทษเพียงแค่คำเดียว เธอก็พร้อมที่จะยกโทษให้ โดยที่บางครั้งอาจจะไม่ได้ถามถึงเหตุผลเลยก็ได้ว่าทำไมถึงได้ทำแบบนี้ ทำไมคุณถึงทำอะไรลงไปแบบนี้ลงไป บีมองว่าคนคนนี้เขาจะไม่ถามถึงเหตุผลเลยด้วยซ้ำนะ ไม่ถามถึงสาเหตุเลยด้วยซ้ำนะว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพราะบีมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจดี จิตใจเมตตาเข้าใจความรู้สึกและอารมณ์ของคนอื่นได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่ใจดีมากๆค่ะ พร้อมที่จะอภัยให้กับอีกคนนึงมากๆเลย แต่คนเนี้ย ไม่ชอบแก้ปัญหาเนี่ยค่ะ หนีปัญหาค่ะ เราก็ทำให้ปัญหามันคาราคาซัง ไม่ได้ถูกการแก้ไขอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เราก็เป็นคนที่แบบใจร้อน ตัดสินใจอะไรก็ไม่มีความรอบคอบ ทำอะไรก็คือ ก็คือจะทำก็คือทำแบบนี้ค่ะ คือไม่ได้สนใจค่ะว่ามันจะถูกหรือมันจะผิดหรือว่าจะอะไร แต่คือจะทำ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะ เป็นความรู้สึกของคนที่มีความดื้อ มีความรั้น มีความไม่ ไม่ ไม่ฟังใครเลยอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เป็นนิสัยเด็กๆอะค่ะ พอมันมีไพ่เด็กขึ้นมานะเนี่ย สองใบเนี่ย อืม บีมองว่าเขาใช้นิสัยเด็กๆน่ะ เพราะเขาเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ อารมณ์เสียง่ายด้วย หงุดหงิดง่ายด้วย ไม่พอใจ นิดหน่อยก็ไม่พอใจ นิดหน่อยก็หงุดหงิด คือเหมือนกับคนอีกคนนึงในความสัมพันธ์เนี้ย ต่อให้ทำดีแค่ไหน ต่อให้ดูแลเอาใจใส่ให้ความรักแค่ไหน คนคนนี้ก็ยังมองไม่เห็น ยังมองไม่เห็นคุณค่าของอีกคนนึงที่ได้ทำให้ ที่ได้ทำให้อยู่เสมอๆอะค่ะ เหมือนเขายังมองข้ามตรงนี้อยู่นะ อืม แล้วใน ใน ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันก็ได้เกิดปัญหาขึ้นมา ปัญหาที่ได้เกิดขึ้นนะ คือ บีมองว่า มันมีการทำอะไรที่มันเป็นการปิดบังซ่อนเร้นกันอะค่ะ แต่มันไม่ได้ขึ้นมาแบบชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะ แต่ขึ้นแค่ว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังปิดบังกันอยู่ มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังซ่อนเร้นกันอยู่ ถ้าจากหน้าไพ่อะ ก็มองออกเป็นสองกรณีก็แล้วกันนะ แต่ว่ามันไม่ได้มีไพ่ตัวเลือกทางเลือกเข้ามา มันไม่ได้มีไพ่เอ่อสามดาบหรือ หรือไพ่อะไรที่มันบ่งบอกว่าเป็นบุคคลอื่นนะคะ มันไม่มี แต่บีก็จะพูดให้สองกรณีก็แล้วกัน กรณีที่มีบุคคลอื่น กับกรณีที่ไม่มีบุคคลอื่นนะ คุณก็ เอ่อ เปรียบเทียบนะคะ สถานการณ์ของคุณนะว่าของคุณอะ อยู่ในสถานการณ์ไหน แต่สถานการณ์โดยรวมแล้วน่ะ จะเหมือนกันนะ แตกต่างกันแค่ว่ามีคนอื่นซ้อนเข้ามากับไม่มีคนอื่นนะ เพราะ เพราะจริงๆแล้วน่ะการที่มีคนอื่นซ้อนเข้ามามันมองได้ค่ะเพราะว่าไพ่ครอบครัวมันกลับหัวไม่ว่าคุณซ้อนเขาหรือเขาซ้อนคุณหรือว่าคุณทั้งสองคนมีคนของตัวเองอยู่แล้วแล้วได้มาถูกใจกันแล้วก็สานความสัมพันธ์กัน นะคะคือความสัมพันธ์ซ้อนรวมได้หมดเลยนะทุกคนได้ทุกกรณีเลยนะคะไม่ว่าจะซ้อนกันแบบไหนอะแต่เป็นความสัมพันธ์ซ้อนเข้าเกณฑ์หมดค่ะ นะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ซ้อนนะ ก็จะเป็นกรณีของเอ่อครอบครัว ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าคะอาจจะมีปัญหา กับครอบครัวของแต่ละฝ่ายก็ได้นะ ครอบครัวของแต่ละฝ่ายก็อาจจะไม่พอใจในความสัมพันธ์นี้อันเนี้ยคือเป็นไปได้นะ อืม คือมันเป็นได้สองอย่างนะ แล้วมันก็เลยทำให้ในความสัมพันธ์นี้น่ะมันเกิดความรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกท้อในความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างยากจังเลยรู้สึกว่าในตอนนี้โชคชะตาไม่เข้าข้างตัวเอง รู้สึกว่าอยากจะ เดินออกไปจากตรงนี้รู้สึก รู้สึกอยากจะหยุดนิ่งอยู่เฉยๆก่อนค่ะยังไม่อยากที่จะตัดสินใจอะไรลงไปให้มันชัดเจน อาจจะมีกรณีที่ได้หันหลังให้กันไปแล้วจริงๆนะแต่มันเป็นการตัดสินใจอะไรลงไปโดยการฝืนใจตัวเองนะคะก็ไม่ได้อยากไปก็ไม่ได้อยากแยกก็ไม่ได้อยากปล่อยก็ไม่ได้อยากบล็อกก็ไม่ได้อยากหายก็ไม่ได้อยากเงียบ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ อยู่ตรงนี้ไปก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นก็ขอออกไปก่อนถึงแม้จะฝืนใจตัวเองก็ตามนะเพราะว่ามันมีไพ่แปดถ้วยกลับหัวแล้วก็มันมีไพ่เอ่อเอ่อ judgment กลับหัวนะคะมันก็บ่งบอกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่หันหลังให้กันไปโดยที่ ก็ฝืนใจตัวเองในการกระทำนั้นนะคะแต่ มันก็ไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนซะทีเดียวนะเพราะ มันมีไพ่สองดาบกลับหัวอยู่นะคะตอนนี้มันอาจจะเป็นแค่สถานการณ์ที่นิ่งที่เงียบกันไปเฉยๆก็ได้นะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็มีไพ่บล็อกขึ้นมา แล้วบีมองว่าคนที่ตัดสินใจ เงียบและหยุดไปในความสัมพันธ์นี้หรือ ตัดสินใจเดินออกไปแล้วจริงๆก็คือ ราชินีถือถ้วยค่ะ ซึ่งเธอทนกับ นิสัยของราชาถือถ้วยมานานแล้วนะบีมองว่าเธอทนนิสัยแบบนี้มานานแล้วความที่ราชาถือถ้วยเนี่ย มีความเจ้าชู้ด้วยแหละแล้วก็เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้แล้วก็ไม่ได้มองเห็นคุณค่าในความรู้สึกของอีกคนหนึ่งที่ได้มอบให้ไปบีก็เลยมองว่าราชินีถือถ้วยเนี่ยแหละเธอได้ตัดสินใจถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก่อนเพราะเธอรู้สึกว่าตอนนี้มันค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยจริงๆเธอรู้สึกว่าเธอรับไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเธอรู้สึกเครียดรู้สึก มีความเบื่อหน่ายรู้สึกเศร้ารู้สึกท้อคือมันเป็นความรู้สึกแย่ๆที่เข้ามาค่ะ อืม ก็เลยได้เลือกที่จะออกไปในความสัมพันธ์นี้ก่อนในณตอนนี้นะคะ หรือในตอนนี้ไม่ได้หันหลังให้กันแต่เป็นเพียงแค่การหยุดนิ่งกัน เพราะมันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ มันมันทำให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันไม่มีความมั่นคง มันก็ได้มีการหยุดนิ่งเพื่อคิดตัดสินใจ และเลือกที่จะยังไม่ตัดสินใจอะไร แค่ขอนิ่งไว้ก่อนในตอนนี้นะ ยังไม่ทำอะไรค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ก็ยังก็ยังอยากที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้อยู่ และยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันได้รับความยุติธรรมอยู่ ซึ่งบีมองว่าตอนที่ได้ตัดสินใจออกไปน่ะ ก็เหมือนกับคนคนนี้ คืนความยุติธรรมให้กับตัวเองด้วยนะ เหมือนเป็นช่วงที่หยุดแล้วมันจะได้มีการคิดทบทวนในความสัมพันธ์นี้ด้วยค่ะ เหมือนกับเป็นการคืนความยุติธรรมให้กับตัวของตัวเองด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าสถานการณ์มันมันมันไม่โอเคนะ แต่บีมองว่าในความสัมพันธ์นี้อ่ะ ถึงแม้จะได้มีการยอมแพ้ไปแล้ว ถึงแม้จะได้มีการบล็อก มีการหันหลัง หรือว่าอะไรก็ตามอ่ะต่างๆในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เนื่องจากในตอนนั้นอ่ะ โชคชะตาก็ยังไม่เป็นใจด้วยแหละ อาจจะมาเจอกันในเวลาที่ไม่เหมาะสมก็ได้นะ เขาเรียกว่าอะไรคะ คนที่ใช่ในเวลาที่ผิด มันก็คือไม่ใช่ ใช่ไหมคะ เนี่ย มันก็จะเป็นความรู้สึกแบบนี้นะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้ มันจะยังมีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้มีความยุติธรรมเกิดขึ้น เพราะความจริงต่างๆที่ได้ปิดบังกันไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ซ้อนหรือไม่ใช่ความสัมพันธ์ซ้อนก็ตาม แต่เป็นความรู้สึกที่เก็บไว้ในใจ มันจะได้มีการเปิดเผยความจริงออกมาแล้วนะ ความจริงต่างๆจะได้ถูกเปิดเผยแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบีก็มองว่า เอ่อคนในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองด้วยกันทั้งคู่นะ เพราะว่ามีความมีความเหมือนกันนะคะ แต่แตกต่างกันเพียงแค่ เอ่อนิสัยลึกๆที่อยู่ในตัวของของคนแต่ละคนเท่านั้น แต่ราชินีถือถ้วยเนี่ยจะค่อนข้างมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์มากกว่า ค่อนข้างที่จะตัดสินใจอะไรพูดคุยอะไรมักจะมีความประนีประนอมมากกว่าอีกคนนึงนะ อีกคนนึงมักจะใจร้อน ถึงแม้จะเป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะ คนทั้งสองคนเนี้ยธาตุน้ำเหมือนกัน ธาตุน้ำมีอะไรบ้าง อ่า มีนกรกฎพิจิกใช่ไหมคะ ถึงแม้จะเป็นธาตุน้ำเหมือนกัน แต่ ราชินีถือถ้วยเธอเป็นน้ำนิ่งค่ะ เธอเป็นน้ำนิ่งที่ไหลเย็นๆสบายๆนะคะ แต่ราชาถือถ้วย เขาเป็นน้ำที่เป็น น้ำคลื่นลมทะเลอะค่ะ ก็จะมีความไม่มั่นคง มีความเอ่อมีความ เคลื่อนไหว แบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนคลื่นทะเลอะมันไม่มีความแน่นอน มันไม่มีอะไรเลยแบบนี้ค่ะ อืม ถึงแม้จะเป็นธาตุน้ำเหมือนกัน แต่มีความแตกต่างกันทางด้าน อารมณ์ลึกๆในใจนะคะ แล้วในตอนนี้อะค่ะ บีมองว่าทั้งคุณและเขาอะมันมันได้มีความรู้สึก เก่าๆ ให้ได้กลับมาหวนคิดกันอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแย่ๆที่มันเคยได้ผ่านมาแล้วนะคะ จะได้ย้อนกลับมาให้พวกคุณได้คิดถึงกันอีกครั้งหนึ่ง แล้ว แล้วบีมองว่าจริงๆแล้วคุณทั้งสองคนก็ค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกัน มาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะ เพราะมันเป็นไพ่หกถ้วยนะ แล้วมันก็มีไพ่สี่ไม้ด้วยเนาะ อืม มันเป็นความผูกพันที่มีกันมานานแล้วค่ะ แต่มันได้เกิด มันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในความสัมพันธ์นี้ เนื่องจากคนหนึ่งคน เขารู้สึกว่าเขารับไม่ไหวกับนิสัยของอีกคนนึง ที่ค่อนข้างจะเป็นคนดื้อคนรั้นเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวเองด้วยนะ อืม เพราะมันเป็นอาการอาการเจ้าชู้เนี่ย บีมองว่ามันเป็นอาการของคนที่ยังไม่รู้จักพอเนาะ ใช่ไหมคะทุกคน มันเป็นอาการของคนที่ไม่รู้จักพอ ไม่เห็นคุณค่าของคนอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากที่จะออกไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดการยอมแพ้กันเกิดขึ้น นะคะ แต่ว่ามันจะได้กลับมานะ มันจะได้มีความยุติธรรมกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วมันจะได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์นี้นะ ความสัมพันธ์นี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้มันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เหตุการณ์ในอดีตจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่จะได้กลับมาพูดคุยเคลียร์ใจกันนะ อืม เราจะเป็นการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นอะไรที่มีความยุติธรรมมากขึ้นนะคะ โอเค ดูไพ่นางฟ้านะ Within the next few months บีมองว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ It's up to you ค่ะ ขอให้คุณถามใจของตัวคุณเองนะคะว่าคุณต้องการความสัมพันธ์นี้จริงๆหรือเปล่า คุณรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ คุณรับได้หรือเปล่า ถ้าหากว่ามันเกิดมีความสัมพันธ์ซ้อนขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้ เพราะถ้าคุณเป็นคนที่ถูกเขากระทำน่ะ แต่บีมองว่าคุณเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่พร้อมที่จะให้อภัยเขาอะ บีมองว่าคุณจะให้อภัยเขานะ No ค่ะ No เนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่าในความสัมพันธ์นี้ที่ได้เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม มันยังไม่ใช่ เวลาดีๆของความสัมพันธ์นี้นะคะ Remain positive ค่ะ ขอให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกแย่แค่ไหน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกท้อใจ เหนื่อยใจ เศร้าใจ เสียใจ รู้สึกหมดหนทางหาทางออกไม่ได้ นั่งกอดเข่ากุมขมับ เอ่อ ตีลังกาห้อยหัวหรือใดๆก็ตามนะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรก็ตามค่ะ ขอให้คุณคิดบวกเข้าไว้ค่ะ ทิ้งออกไปให้หมดเลยนะ ไอ้พลังงานลบๆพวกนั้นนะคะ ไม่ต้องเก็บมาคิดมาเครียดมาใส่ใจ ไม่ต้องคิดอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ปล่อยไปค่ะ เพราะสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เราไม่สามารถทำอะไรและเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้ก็คือความคิดของเราค่ะ ความคิดของเรา จะทำให้ใจเราสุขหรือว่าทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับความคิดของเราเองนะ ให้เราคิดบวกเข้าไว้นะคะ Forgiving and learning ค่ะ ขอให้คุณรู้จักการเรียนรู้และการให้อภัยสำหรับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะบีมองว่าจริงๆแล้วคุณมีความเป็นคู่กัน แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นกรณีที่คุณเป็นครอบครัวกันนะ อืม คุณจะได้รับความยุติธรรมกลับมานะคะ ความยุติธรรมจะกลับมาหาคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนดีนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ถูกกระทำนะ บีมองว่าคุณเป็นคุณคนดีแล้วสมควรที่จะได้รับความยุติธรรมนะคะ This could be the one ค่ะ ตอนเนี้ย ขอให้คุณมีความเชื่อค่ะ ว่าคุณจะได้พบเจอกับ กับ กับสิ่งที่คุณรอคอยน่ะ คุณจะได้พบเจอกับความโรแมนติกที่คุณรอคอย คุณจะได้พบเจอกับความรู้สึกดีๆที่คุณรอคอยอยู่นะ ขอให้มีคุณมีความเชื่อนะคะ trust ค่ะ ขอให้คุณมีความเชื่อเข้าไว้นะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะจะสามารถ ผ่านไปได้ด้วยดี จะสามารถเริ่มต้นใหม่ ได้ ด้วยใจที่แข็งแรงและเข้มแข็งนะคะ Past life relationship บีมองว่าคุณน่ะมีโอกาสที่จะเป็น past life กันมากเลยนะ เนี่ย เพราะว่าไพ่ที่ออกมาค่ะ บีจะให้ดูนะ ที่มันเป็นเป็นการยืนยันเลยนะ ว่าคุณน่ะมีความเป็น past life กันนะอะเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ บีจัดไฟใหม่ด้วยนะ บีก็ยังไม่ค่อยคุ้นเนาะ พอตอนแรกก็ต้องเอาเข้ามาใกล้ๆใช่ปะเนี่ยนะ ไพ่ใบเนี้ย past life ใช่ไหม ไพ่นี้คือโชคชะตาที่นำให้คุณมาเจอกัน แล้วไพ่ใบเนี้ยก็คือไพ่ karma ก็คือไพ่ judgment หรือไพ่เวรกรรม ที่ทำให้คุณทั้งสองคนมาพบเจอกัน แล้วไพ่ใบเนี้ยก็คือไพ่สี่ไม้ ที่มันเป็นสิ่งที่คุณทั้งสองคนจะต้องได้มาพบเจอกันอยู่แล้ว แล้วก็จะได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันมีความมั่นคงหรือ ความมั่นคงนั้นน่ะในตอนนี้มันหายไปแล้ว แล้วมันจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วไพ่ใบเนี้ยค่ะ หกถ้วยเนี่ย มันก็บ่งบอกว่าคุณน่ะคือคนที่ ใช่ของกันและกัน คือคนที่มีความผูกพันกันมานานแล้วอะค่ะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้อะไรอะไรมันจะไม่เป็นอย่างใจของคุณที่คุณต้องการนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์มันจะกลับตาลปัตรก็ตาม แต่บีมองว่าในการตัดสินใจอะไรไปในตอนนั้นน่ะ มันเป็นเพียงแค่สถานการณ์ที่ มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องนะคะ แต่หลังจากนี้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ความสัมพันธ์นี้จะได้มีการขยับกันอีกครั้งหนึ่งนะ บีมองว่าจะได้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะสามารถหาข้อยุติและตกลงกันได้ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้ มีความยุติธรรม มีความชัดเจนและมีความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะก็ยังมองหาโอกาสในความสัมพันธ์นี้กันอยู่เลย เพียงแต่ว่าคนในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันทางด้านอารมณ์ลึกๆของตัวเองนะคะ โอเค ก็สำหรับหน้าไพ่ในวันนี้นะ บีมองว่า ดีนะคะ เพราะว่าตอนจบของเรื่องราวอะสรุปแล้วน่ะ คุณก็จะได้รับความยุติธรรม เพราะว่าการที่คุณตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้สึกว่าเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้ แล้วมันเป็นการตัดสินใจอะไรที่ฝืนความ ที่ที่ฝืนใจตัวเองก็ตาม แต่คุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นกลับคืนมา แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ โอเคสำหรับไพ่เล่าเรื่องของวันนี้นะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน บีขอเป็นกำลังใจให้พวกคุณนะ ขอให้คุณพบเจอกับรักดีๆ รักที่ใช่ รักที่สุขสมหวัง แล้วเป็นรักที่เป็นของคุณเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ขอให้คุณสมหวังกับสิ่งที่คุณรอคอยและร้องขอนะคะ คิดดีเข้าไว้ค่ะ ทำดีเข้าไว้ค่ะ แล้วสิ่งดีๆจะกลับมาตอบแทนคุณนะคะ อย่าสิ้นหวังกับการทำดีค่ะ ให้ทำดีคิดดีต่อไปนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณพบเจอแต่คนดีๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะทุกคน เราพบกันใหม่ในไพ่เล่าเรื่องในคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า